แนะเคล็ดเงินปัง อุ้ม ลักขณาแนะเคล็ดเงินปังงานเริดสักไฟลิซ่าแบล็คพิงค์ญาญ่าอุรัสยาคอนเฟิร์มชัดตั้งแต่สักมางานเงินเข้าไม่หยุดสายมูมุงด่วน เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตสำหรับที่ตอนนี้เป็นโสดแล้ว แต่เสน่ห์แรงสุดๆ แถมยังว่าแว่วมาว่าเจ้าตัวอาจจะกำลังมีรักครั้งใหม่ นอกจากนี้ยังปังเรื่องงานเรื่องเงินมาก ล่าสุด 12 มกราคม 2567 สาวอุ้มได้มาแนะเคล็ดการมูที่ advance ไปถึงขั้นสักไฝเพื่อเสริมดวงในรายการทางช่อง YouTube อาชิทอสเตชันของอาชิอาชิตาบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง โดยได้เล่าถึงเรื่องไฝในตำนานอที่หลายคนคุ้นตากันเป็นอย่างดีที่อยู่บริเวณใต้ตาว่าตรงนั้นคือมีอยู่แล้ว แต่ว่าเอาออกไป เพราะเป็นไฝรองน้ำตาตอนแรกก็ไม่เชื่อจนสุดท้าย ก็มีปัญหาเรื่องความรักจริง แล้วก็เพิ่งไปสักเพิ่มมาใหม่ ตรงจมูกกับแก้ม เพราะเราขี้เกียจแต้มเลยไปสักมาเลย ซึ่งตรงจมูกคือมีเสน่ห์มีเงินตรงแก้มคือมีทรัพย์มีคน support และบริเวณตรงคอไฝลิซ่าไฝญาญ่าซึ่งทั้งสองคนนี้ก็โด่งดังเป็นพลุแตกจริงๆ แถมรายได้ยังปังสุดๆ สาวอุ้มยังคอนเฟิร์มอีกว่า ตั้งแต่สักมางานเข้าเงินเข้าไม่หยุด เล่นเอาอาชิถึงกับถามหาอายไลเนอร์ขอลองเขียนก่อนเลยสาวอุ้มยังกำชับอีกว่า ห้ามสักผิดตำแหน่ง ต้องแปะแต่มันก็เป็นความเชื่อแหละ